สวัสดีครับวันนี้จะมาแจ้งเรื่องคุณสมบัตินะครับนักเรียนที่จะสมัครเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศประเภทโครงการช้างเผือกนะครับ หนึ่งเลยนะครับต้องเป็นนักเรียนชายนะครับมัธยมศึกษาม สี่ ถึงม หก นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับไม่จำกัดพื้นที่สถานศึกษาแยกตามลำดับชั้นศึกษาดังนี้ครับ สองจุดหนึ่ง ผู้ที่กำลังศึกษามัธยมศึกษาปีที่สี่และมีคะแนนเฉลี่ยภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษาห้าหกแปดไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ ครับ โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์โครงการช้างเผือกจะต้องสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาปีที่สี่ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับก่อนเขาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศครับจะต้องจบม สี่ ก่อนนะครับ ข้อที่สองนะครับ ผู้ที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับปีการศึกษาสองห้าหกแปดนะครับ จะต้องมี เฉลี่ยสะสมสามภาคเรียนนะครับไม่น้อยกว่าครับ สามจุดห้า นะครับก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับปีการศึกษาสองห้าหกเจ็ด และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าปีการศึกษา ปีที่ห้าปีการศึกษาสองห้าหกแปดนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่สามนะครับผู้ที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับปีการศึกษาสองห้าหกแปดนะครับจะต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมห้าภาคเรียนนะครับไม่น้อยกว่า สามจุดห้าศูนย์ นะครับ โดยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปีการศึกษาสองห้าหกหกนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า สองห้าหกเจ็ดนะครับและ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับภาคเรียนที่หนึ่งนะครับประจำปีการศึกษาสองห้าหกแปดนะครับนี่คือเกรดเฉลี่ยที่ต้องใช้นะครับม สี่ ม ห้า ม หก ไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า นะครับที่สมัครเป็นนักเรียนโครงการช้างเผือกของกองทัพอากาศได้ครับ ระเบียบการรับสมัครทั่วไปของการรับสมัครโครงการช้างเผือกประจำปีสองห้าหกเก้านะครับล่าสุดอัปเดตใหม่เลยนะครับ ก็อายุนี่สิบหกถึงสิบแปดปีครับคุณบาลเบื้องต้นเลยนะครับ อย่าลืมสมัครกันเยอะอย่าลืมว่าสมัครที่ไหนก็ต้องสอบที่นั่นนะครับเปลี่ยนแปลงสถานที่สอบไม่ได้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับหากมีประโยชน์ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ